วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมวิชาการวิสัญญีแพทย์แห่งเอเชียและออสเตรเลียครั้งที่ สิบเจ็ด ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดครั้งที่สอง โดยราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย การประชุมนี้จัดขึ้นทุก สี่ ปี หมุนเวียนเจ้าภาพตามประเทศสมาชิก เพื่อส่งเสริมการจัดประชุมระดับภูมิภาค ให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมระดับโลกของสหพันธ์สมาคมวิสัญญีแพทย์โลกได้หารือเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลรวมถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ และการเป็นการประชุมหลักของเอเชียและออสเตรเลียสำหรับประเทศไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสหพันธ์สมาคมวิสัญญีแพทย์โลกในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า การประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นในหัวข้อศิลป์แห่งศาสตร์แนวโน้มในอนาคตของวิสัญญีวิทยา เพื่อส่งเสริมความร่วมมือแบ่งปันความรู้ และร่วมกันกำหนดทิศทางในอนาคตของวงการวิสัญญีวิทยา มีวิสัญญีแพทย์และบุคลากรด้านวิสัญญีวิทยาจากทั่วโลกเข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งพัน คน ระหว่างวันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การประชุมประกอบด้วยการปาฐกถาพิเศษ การอภิปรายกลุ่ม การประชุมเชิงปฏิบัติการ และการนำเสนอผลงานวิชาการล่าสุด แนวโน้มที่สำคัญและข้อมูลเชิงปฏิบัติที่เป็นประโยชน์ เพื่อแบ่งปันงานวิจัยใหม่ๆ ปรับปรุงแนวทางการปฏิบัติทางคลินิก ส่งเสริมความปลอดภัยของผู้ป่วย และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสำรวจนวัตกรรมใหม่ๆ และการรับมือกับความท้าทายในสาขาวิชาชีพ ด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น การผ่าตัดที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ตลอดจนยาและอุปกรณ์การแพทย์ชนิดใหม่ๆ ส่งผลต่องานด้านวิสัญญี และในการประชุมนี้ได้จัดการประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่ หนึ่งร้อยสาม ของราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทยควบคู่ไปด้วย เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานสร้างเครือข่ายความร่วมมือ นำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาวิชาชีพที่ยั่งยืน เวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง ห้า อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทอดพระเนตรโรงงานบริษัท ไมเดีย รีฟริเจอเรชั่น อิควิปเมนต์ ไทยแลนด์ จำกัด โอกาสนี้นายหลี่เผิง ประธานบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องปรับอากาศ จำนวน สิบ เครื่องเพื่อพระราชทานแก่หน่วยงานต่างๆตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นทอดพระเนตรสายการผลิตเครื่องปรับอากาศและโครงการ Lighthouse Factory โรงงานประภาคารของบริษัท ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้รับการรับรองจาก World Economic Forum ดับเบิลยู อี เอฟ ให้เป็นหนึ่งในเครือข่าย Global Lighthouse Network ของโลก โดยบริษัทได้ให้ความร่วมมือด้านการพัฒนาทักษะบุคลากร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ซึ่งกำลังเจรจาความร่วมมือ สาม ฝ่าย ระหว่างบริษัท สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และมหาวิทยาลัยชุนเต๋อโพลีเทคนิค สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเปิดหลักสูตรประดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ทวิวุฒิสาขาเทคโนโลยีเครื่องทำความเย็น และเครื่องปรับอากาศ มีเป้าหมายเพื่อผลิตกำลังคนทักษะสูงในด้านนี้ให้กับบริษัท นักศึกษาจะเรียนเป็นเวลารวม หนึ่ง ปีที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา อีก หนึ่ง ปีที่มหาวิทยาลัยชุนเต๋อโพลีเทคนิค สาธารณรัฐประชาชนจีน และฝึกงาน หนึ่ง ปีที่โรงงานบริษัท ไมเดีย Refrigeration Equipment Thailand จำกัด นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจะได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจากทั้งสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และมหาวิทยาลัยชุนเต๋อโพลีเทคนิค บริษัท ไมเดีย Refrigeration Equipment Thailand จำกัด นับเป็นโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศแห่งแรกของอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ตั้งอยู่นอกสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู อี เอฟ ให้เป็นโรงงานประภาคาร Lighthouse Factory เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้นำด้านการผลิตอัจฉริยะ Smart Manufacturing และการบูรณาการเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยุคที่ สี่ อย่างครบวงจร ซึ่งได้นำเทคโนโลยีเครือข่าย ห้าจี และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้กับระบบการผลิต การควบคุมคุณภาพ และโลจิสติกส์ บริษัทนี้เป็นหนึ่งในเครือ ไมเดีย กรุ๊ป ผู้นำด้านเครื่องใช้ไฟฟ้า และโซลูชันระบบปรับอากาศระดับโลก มีเครือข่ายในกว่า สองร้อย ประเทศ โดยโรงงานในประเทศไทยเป็น Smart Factory ขนาดใหญ่ที่สุดของเครือไมเดีย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่กว่า สองแสนแปดพัน ตารางเมตร มูลค่าการลงทุน ห้าพัน ล้านบาท มีเป้าหมายเพิ่มการผลิตเป็น สิบ ล้านเครื่องต่อปี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกรอบ อี เอส จี อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนของประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียน โดยความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรม และสถาบันการศึกษาดังกล่าวนี้ เป็นการยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศในเวทีโลก